ผลมวยโลกที่ญี่ปุ่น เป็นศึกรวมแชมป์รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ระหว่างนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกแบนตัมเวท WBC WBA Super World IBF และเดอะริงกับทางพอล บัตเลอร์แชมป์โลกแบนตัมเวทของ WBO ผลปรากฏว่านาโอยะ อิโนอุเอะเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 11 กลายเป็นแชมป์โลก 4 สถาบันหลักเพียงหนึ่งเดียวของรุ่นแบนตัมเวทไปได้สำเร็จนั่นเอง โดยมีรายละเอียดการชกดังนี้ เริ่มเกมยกแรก นาโอยะ อิโนอุเอะเดินเข้าใส่บัตเลอร์เลยทีเดียว มีหมัดหน้ายิงใส่บัตเลอร์เรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เป็นผลอะไรมาก เข้ายกที่ 2 ทางนาโอยะเดินบุกยิงหมัดเข้าใส่บัตเลอร์ต่อเนื่อง บัตเลอร์มีตอบโต้บ้าง ยกที่ 3 นาโอยะยังเดินไล่ทางบัตเลอร์ โดยช่วงแรกนาโอยะกดหมัดใส่บัตเลอร์ 4-5 หมัด แต่บัตเลอร์ก็ยังเอาตัวรอดได้ ช่วงท้ายเกม บัตเลอร์มีโต้ตอบบ้าง แต่ก็ไม่ต่อเนื่อง ยกที่ 4 นาโอยะยังคงไล่ทางบัตเลอร์เหมือนเดิม โดยใช้หมัดหน้ายิงนำตลอด และมีช่วงกลางยกนาโอยะยิงหมัดชุดเข้าใส่บัตเลอร์ได้สวยๆหลายหมัด แต่บัตเลอร์ก็เอาตัวรอดไปได้ ยกที่ 5 ยังคงเป็นรูปแบบเดิม นาโอยะเดินเข้าใส่ยิงหมัดเข้าใส่บัตเลอร์ ช่วงปลายยกได้หมัดชุดสวยๆหลายหมัด ยกที่ 6 นาโอยะออกมาด้วยความมั่นใจ มีการหลอกล่อโชว์สเต็ปใส่ทางบัตเลอร์ รูปเกมยังคงเหมือนเดิม ยกที่ 7 นาโอยะออกมาไล่บัตเลอร์เหมือนเดิม มีหมัดหน้ายิงเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง บ้างก็โชว์สายตาหลอกล่อบัตเลอร์ จนมีอยู่หนึ่งจังหวะต้องบอกให้บัตเลอร์เดินเข้ามาใส่ ยกที่ 8 ยกที่ 9 รูปเกมยังเหมือนเดิม นาโอยะยังคงเดินลุกไล่บัตเลอร์อย่างรวดเร็ว มีลูกล่อลูกชนอยู่เรื่อยๆ บัตเลอร์ยังคงถอยหนีเหมือนเดิม ยกที่ 10 นาโอยะออกมายกนี้มีความตั้งใจเป็นพิเศษ เดินบทเดินบี้บัตเลอร์ แต่ทางบัตเลอร์ก็ยังหนีเอาตัวรอดไปได้ ยกที่ 11 นาโอยะไม่รอช้า เดินเข้าใส่บัตเลอร์อย่างรวดเร็ว ยิงหมัดหน้าอย่างต่อเนื่อง บัตเลอร์เองก็ยังคงหนีเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนจะล้าๆลงไป จนเหลือเวลาเพียง1นาที59 วินาที นาโอยะก็ยิงหมัดเข้าใส่ลำตัวบัตเลอร์ พร้อมทั้งสลับบนลงล่างต่อเนื่อง จนทางบัตเลอร์ต้องลงไปนอนกองบนเวที กรรมการยุติการชกไป ทำให้ทางนาโอยะ อิโนอุเอะเอาชนะ TKO พอล บัตเลอร์ไปได้ในยกที่ 11 กลายเป็นแชมป์โลก 4 สถาบันหลักเพียงหนึ่งเดียวของรุ่นแบนตัมเวทไปได้สำเร็จนั่นเอง